สิกรแข็งขังเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรมกสิกร
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายธวัชชัยสิทธิวิรกุลเกษตรจังหวัดลำปาง มอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีดุจ deaw wong พักหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต นางมลลิกา ภาคเพียร นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร ชำนาญการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต และเกษตรอำเภอเมืองปาน ร่วมต้อนรับนางสุภาพร พิมลลิขิต ที่ปรึกษาปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และร่วมติดตามผลการดำเนินงาน อ่างเก็บน้ำห้วยแม่หนึ่ง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลทุ่งกว๋าว อำเภอเมืองปาน และโครงการพัฒนาพื้นที่รอยต่อ สาม อำเภอได้แก่ อำเภอเมือง อำเภอแจ้ห่ม และอำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง พร้อมทั้งฟังบรรยายสรุป จากรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง จังหวัดลำปาง ณ โครงการพัฒนาบ้านทุ่งจี้ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง ซึ่งได้ให้คำแนะนำในการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ตามภารกิจของแต่ละหน่วยงาน